ฮัลโหลทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแพทอีกแล้วนะคะ ก็ทุกคนไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมวันนี้ไม่มีแพรมาด้วย คือตอนเนี้ยแพรมันยังไม่ตื่น และเสร็จแล้ววันนี้เป็นวันที่แพทอะจะต้อง work from home แล้วก็คือคิดว่า work from home อะมันต้องดูดพลังงาน แล้วก็ดูด energy มากๆ วันนี้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราอะจะออกไปข้างนอกไปเปิดหูเปิดตาสูดอากาศสักหน่อย แล้วก็อาจจะซื้อกาแฟซื้อขนมกลับมากินที่บ้าน แล้วก็กลับมานั่งทำงาน เราจะได้ทำงานอย่างมี energy นั่นเอง ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ8โมง เดี๋ยวเราไปปลุกแพรกันดีกว่า ให้มันไปอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็สายๆหน่อย แล้วก็จะออกไปข้างนอก ไปซื้อของแล้วก็กลับมานั่งทำงานที่บ้านนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเคาะหาแพรที่ห้องแล้วก็ไปปลุกมันกันเลย
ว่า
มึงวันนี้ work from home ไปคาเฟ่ไปซื้อของมากินกันเถอะ มันจะดูดพลังงานมากๆเลย
ได้งั้นขออาบน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง
ได้เลยแยกย้าย
One eternity later.
แพ้เสร็จหรือยังรอนานแล้ว
แล้ว
อันนี้คือชุดพร้อมไปคาเฟ่เลยใช่ปะเฮ้ยแพรแต่ว่าเจ้อะคือรอยดำรอยแดงตอนเนี้ยคือมันเยอะมากคือเราเป็นสิวใช่ปะแล้วเราก็ไปแกะมันเว้ยคือตอนเนี้ยมันก็เลยเหมือนแบบเป็นแผลเป็นอะที่แก้มที่หน้าที่หน้าผากอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยอยากแต่งหน้าเลยอะ
พอไปแล้ว อืม ไม่แพรมีตัวช่วยแต่งหน้าได้เหมือนเดิมแน่
ไหนตัวช่วยอะไร
อันนี้ Clear Nose Dark Spot Bright Solution Serum ก็จะเป็นเซรั่มที่ช่วยลดรอยดำจากสิวซึ่งมีสารสกัดจากดอกแซนลิลลี่ด้วย
คือถ้าเกิดว่าเจ้ใช้อะรอยดำรอยแดงรอยแผลเป็นก็จะแบบหายเลือนจางลงอะไรอย่างนี้เลยใช่ปะ
ใช่ ใช่ก็จะทำให้ผิวสม่ำเสมอขึ้นด้วยนะจ๊ะ
โอ้ยอันนี้คือให้หรือว่ายังไง
อันนี้ไม่ให้ของแพรแพรจะเก็บไว้ใช้เองแต่ว่าแพรไปซื้อมาใหม่แล้ว
อะ
นี่อันนี้ให้ได้
ซื้อที่ไหนอะไรยังไงไหนเล่า
ซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นราคาก็น่ารักมาก49 บาทเท่านั้น
ราคา 49 บาทแต่ว่าช่วยรักษารอยแผลเป็นคือเราไม่ต้องไปเลเซอร์ที่ไหนเลยคือใช้ตัวนี้คือจบครบเลยใช่ไหม
ใช่แล้วไม่ต้องง้อเลเซอร์ไม่ต้องง้อคลินิกเสริมความงามใดๆเลย
โอ้ยอยากใช้แล้วขอลองใช้เลยตอนนี้เลยได้ไหม
ไปจัดไปยังไม่ได้แต่งหน้าเลยไปแต่งหน้ากัน
อุ๊ยเดี๋ยวลองเลยละกัน ปกติก็คือแพรใช้เหรอใช่ปะ
ใช่ใช้อยู่แล้วเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย
อุ๊ย อุ้ยคือเนื้อก็คือแบบว่าซึมไวแบบเป็นแบบเซรั่มที่ซึมไวแล้วก็ดูแบบ
ใช่
มีกลิ่นหอมอ่ะ
ใช่มันหอมจากดอกแซนลิลลี่ไง แล้วก็อันเนี้ยเจ๊สามารถใช้ได้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะแบบก่อนแต่งหน้า
อื
อืม
ม
ก็ใช้ได้ทั่วทั้งหน้าเลย แล้วก็แบบใช้เน้นตรงจุดที่มันเป็นรอยจากสิวได้อะไรเงี้ย
อืมคือตรงไหนที่เราเป็นรอยสิวอะเราก็ทาไปเลยใช่ปะ
อืม ใช่
เฮ้ยคือดีคือมันซึมไวมาก
ใช่แป๊บเดียวก็ซึมไปแหละ
อืม
แพรก็เลยชอบใช้แล้วก็ใช้สกินแคร์ต่อได้เลยนะ อืม
อืมก็คือเนี่ยเดี๋ยวเจ๊ทานี้เสร็จแล้วอะเจ๊ก็คือแต่งหน้าแล้วก็ออกข้างนอกได้เลยใช่ไหม
ใช่ แล้วก็อันเนี้ยมันคือเหมือนแบบมันไม่มีแอลกอฮอล์อะสำหรับผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้
เฮ้ยเออเพราะว่าเราอะเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากเลยเว้ยแบบว่าใส่มาสก์หรือว่าแบบโดนฝุ่นนิดเดียวก็คือแบบสิวขึ้นแล้วอะแต่ว่าอันเนี้ยรู้สึกแบบ
อืม
มันมีความอ่อนโยนอะ
เออใช่
เออ
ดีงามมากในราคา
ใช่
49 บาทเท่านั้น
แล้วคือแบบมีความแบบซึมไว เนี่ย
ซึมแล้ว
ซึมไปกับผิวแล้วอะ
ใช่
ไม่ต้องทาแป้งเลยนะเนี่ยจริงๆแล้วอะ
ใช่จริงๆคือทาอันนี้แล้วออกจากบ้านได้เลยแพรกะว่าจะไม่แต่งหน้าแล้วก็ทาแค่อันนี้ไปเลยเนี่ย
อืม เฮ้ยสุดยอดของเขาดีของเขาดีแล้วราคาเท่าไหร่นะ
49 บาทเท่านั้น
49 บาทน่าจะใช้ได้เป็น10 ครั้งเลยนะอันเนี้ยถ้าเราแบบว่าใช้แบบ
ใช่
เช้าเย็นก็น่าจะได้ประมาณแบบ
อืม
3-5 วันได้นะเพราะว่ามันไม่ต้องใช้เยอะขนาดนั้นอืม
อืมก็คือคุ้มนะอืม อืม งั้นเราขอไปแต่งหน้ากันก่อนเนาะ
ก็นี่นะคะก็เป็น total look ของเราก็คือเป็นเซรั่มบวกแป้งเด็กแล้วก็บวกคิ้วนิดหน่อยแล้วก็พักดวงตาโดยการไม่ใส่คอนแทคเลนส์ใส่แว่นแทนแล้วก็นั่งทำงานเปื่อยๆอยู่ที่บ้านแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเปื่อยเดี๋ยวเราจะไปเติม energy ด้วยการที่เราจะไป
ไปคาเฟ่กันจ้า
คาเฟ่แถวบ้านเลยคือใกล้มากแบบว่าไม่เกิน3 กิโลแน่นอนไปซื้อของแล้วก็กลับมานั่งทำงานเปื่อยๆต่อไปที่บ้าน
จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยทุกคน
A few moments later.
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงคาเฟ่แล้วเป็นคาเฟ่ที่อยู่แถวบ้านเราออกจากบ้านมา2 นาทีก็คือถึงเลยก็คือเดี๋ยวจะมาซื้อขนมซื้อน้ำคือกินแก้เปื่อยเวลา work from home อยู่บ้านนะคะ อันนี้นะคะก็เลยจะเป็นเครื่องที่ไว้สั่งเองก็คือถ้าเกิดว่าจะสั่ง5เมนูนี้ก็สามารถมากดสั่งเองได้เลย ไหนของที่ซื้อมามีอะไรบ้าง
นี่คือพุดดิ้งช็อกโกแลตอันนี้ อุ้ย
อันนี้คือลด 50% ด้วย
ใช่ แล้วก็มี
ส่วนอันนี้ก็ลด 30% จ้า เป็นราสเบอร์รี่
ราสเบอร์รี่เค้ก
เคกินดีกว่า เพิ่มพลังในการทำงาน work from home ในวันนี้ นี่นะคะแล้วก็ work from home แล้วก็ เราจะเริ่มทำงานตอน 11 โมงของทุกวันทุกวัน 11 โมงเนี่ยเราก็จะต้องทำการเหมือนแบบเหมือนตอกบัตรบันทึกการเข้าก็คือบันทึกการเข้าผ่านแอปเลยว่าเนี่ยเวลาเนี้ยเราได้เข้าทำงานนะเราก็ต้องถ่ายรูปส่งว่าเฮ้ยเราทำงานอยู่ที่บ้านจริงๆต้องเช็คอินว่าเอ้ยเรา work from home อยู่ที่บ้านจริงๆนะคะแล้วก็ตอนเช้าเนี่ยที่ทำงานแพทเขาก็จะมี feel แบบ อัปเดตกันว่าวันนี้จะทำอะไรว่า สิ่งที่ทำเสร็จไปแล้วหรือว่าสิ่งที่กำลัง on progress ก็คือเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตกับทางทีมตอนเช้านะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้ตอนบ่าย 2น่าจะถึงเย็นเลยก็คือมีประชุมมี Google Meet ทั้งวันเลยค่ะ ในขณะที่เรากำลังทำงานหนักนะคะตัดภาพไปที่คนนี้ค่ะทำงานหนักเหมือนกันไหมคะ
ก็ทำงานหนักเหมือนกันค่ะลงทะเบียนเข้าระบบมหาลัย
อ๋อแพรกำลังลงทะเบียนเข้าระบบมหาลัยเหรอ
ใช่
คือยังไงไหนเล่า
ก็คือเหมือนแบบพอเข้าเป็นนักศึกษาใหม่ใช่ไหมก็ต้องลงทะเบียนว่าเออเนี่ยเราแบบว่ามาจากไหนข้อมูลส่วนตัวเป็นยังไงประวัติการศึกษาอะไรอย่างนี้ อืม
Much, much later.
โอเคเลยทุกคนก็วันนี้ทั้งวันหนึ่งเราก็มีไปซื้อขนมที่คาเฟ่ Space Cop ใช่ไหมแล้วเราก็นั่งทำงานทั้งวันแพทอะนั่งทำงานแพรทำอะไร
อืม ส่วนแพรก็นั่งแบบว่านั่งลงทะเบียนนักศึกษาใหม่ใช่ไหมเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรทำแล้วก็ไปดูซีรีส์เล่นเกมอะไรอย่างนี้อืม
แล้วก็แพทอะประชุมทั้งวันเลยประชุมตั้งแต่แบบบ่ายๆจนถึงแบบช่วงเย็นประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งเลยแล้วก็ตอนนี้ก็คือกินข้าวอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เราก็จะไม่ลืมที่จะมาลง
สกินแคร์ตัวนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาลงกันทั่วใบหน้าก่อนนอนอีกสักครั้งเพราะว่าตอนนี้รอยสิวแพทเยอะมากนี่เดี๋ยวให้ดูเนื้อนี่คือมันไหลออกมาอย่างนี้เลยเนี่ยคือแบบว่าเป็นเซรั่มเนื้อบางเบากลิ่นหอมแล้วก็
ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยทุกคนก็คือผิวแพ้ง่ายเนี่ยใช้ได้แน่นอน
ซึมไว
ก็ทาไว้เลย เนี่ยแป๊บเดียวแพรรู้สึกว่าแบบเออเริ่มซึมไปแล้วอะ ไม่ต้องใช้เวลาเยอะไม่ต้องแบบรอนานก็คือสามารถแบบทาเสร็จแป๊บเดียวก็ลงสกินแคร์ตัวต่อไปได้เลย
ก็สำหรับวันนี้เราก็ได้ถ่ายเป็น vlog สั้นๆ one day อยู่บ้านว่าเราทำอะไรกันบ้างในวันธรรมดา weekday แบบนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ subscribe ให้แพทกับแพรด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็ใครสนใจก็ไปซื้อตามได้นะคะขายที่ 7-Eleven ทุกสาขาราคา49 บาทเท่านั้นเอง
ไปตามกันได้เลย